ลมมาแล้วลม ทั้งลม ทั้งฝน ลมอย่างแรง พายุพัดเข้า ไทย ฝนตกไม่แรงแต่ว่าลมแรง ดูยอดดูยอดไม้ จากวัดโพธิ์สามัคคี ภายในวัด สวนป่า ในอาราม ดูดูไกลๆเห็นกุฏิเห็นศาลามี ถ้าไม่มีต้นไม้ก็มองเห็นศาลาเห็นกุฏิ อ่าถ้ามีต้นไม้ดี เวลาหน้าแล้งร่มรื่น หน้าฝนต้องตัดกิ่ง ต้องตัดกิ่งออกจากกุฏิกลัวมันหัก ลงมาทับ ศาลาทับกุฏิข้างหน้าต้นมะกอก มะกอกปลูก สิบกว่าปีแล้ว วันนี้วันพฤหัส ยี่สิบเก้าพฤษภาคม สองพันห้าร้อย หกสิบแปดบ่ายมาฝนตกเมื่อคืนก็ตกอย่างหนัก ตอนบ่ายมา ทั้งลมทั้งฝน ต้นไม้โยกเยกโยกเยก ตกบ่อยๆไม่ดีต้นไม้ ดิน นุ่ม ต้นไม้หักโค่น ปี สองสามปีมาก็ล้มหลาย โค่นหลายต้น ภายในวัดโพธิ์สามัคคียังไม่มีถนนคอนกรีตเลยเนี่ยเป็นถนนลูกรัง เทคอนกรีตเฉพาะหน้ากุฏิ ใส่หยุด จะหยุดแล้วบ้างเนี่ยฝน รายงานจาก วัดโพธิ์สามัคคี วัดบ้านนอก วัดบ้านนอกบางนาอยู่ในป่าในสวน มองแล้วเห็นไม่มีต้นไม้เรามองไม่ ร่มรื่นตาวัดไหนมีต้นไม้ ปลูกไม้ประดับ ปลูกไม้ยืนต้น ถึงในต้นไม้ยืนต้นหลายต้น คงจะตกถึงเย็น วันนี้มีตลาดนัดด้วยวันนี้วันหัดสงสัยตลาดนัดคงจะเน่าแล้วมัน ไปบ้าง ของซื้อของขาย แผงร้าน เวลามีฝนมาลมมา แม่ค้าลำบาก ตลาดในวัดตรงนี้ รายงานจากวัดโพธิ์สามัคคี ตำบลห้วยหิน อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์